เรื่องของขั้นตอนของการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป นะคะ เรื่องนี้เราเคยสอบเราเคยเรียนไปแล้วตอนที่เราสอบปลายภาคของบัญชีเบื้องต้นหนึ่ง อันนั้นก็เป็นการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแต่เป็นการปิดบัญชีสำหรับกิจการให้บริการ มีด้วยกันทั้งหมด4ขั้นตอน จำได้ไหมคะขั้นที่1ปิดบัญชีหมวดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นที่2ปิดบัญชีหมวดค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นที่3ปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน ที่จะมี2กรณีกรณีที่กิจการมีผลกำไรสุทธิกับกิจการมีผลขาดทุนสุทธิ ขั้นสุดท้ายขั้นที่4จะมีหรือไม่มีให้สังเกตจากบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเวลาปิดจะปิดเข้าบัญชีทุน ถ้ามีบัญชีถอนใช้ส่วนตัวการปิดก็จะเป็น4ขั้นถ้าไม่มีการปิดก็จะเป็น3ขั้นอันนั้นเป็นการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปสำหรับกิจการให้บริการ แต่คราวนี้นะคะเราจะมาเรียนการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแต่เป็นการปิดสำหรับกิจการซื้อขายสินค้า ขั้นตอน4ขั้นเหมือนกับกิจการให้บริการแต่มันจะเพิ่มมาอีก2ขั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกิจการให้บริการการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปจะมีด้วยกันทั้งหมด4ขั้นตอนแต่ถ้าเป็นกิจการซื้อขายสินค้าการปิดบัญชีจะมีด้วยกันทั้งหมด6ขั้นตอน มาดูตามขั้นตอนเลยนะคะขั้นที่1ค่ะ ขั้นที่1จะเป็นการปิดบัญชีสินค้าต้นงวด นะคะครูใช้คำว่าปิดบัญชีสินค้าต้นงวด ซื้อ และค่าขนส่งเข้าบัญชีต้นทุนขาย แสดงว่าขั้นที่1ขั้นเดียวเราจะทำการปิดบัญชีทั้ง3บัญชีคือบัญชีสินค้าต้นงวด ซื้อค่าขนส่งเข้า3ตัวนี้จะปิดพร้อมกันและจะปิดเข้าบัญชีต้นทุนขายซึ่งเป็นหมวดที่5เพราะฉะนั้นเวลาปิดนะคะในขั้นที่1เราจะเดบิตด้วยต้นทุนขายซึ่งเราจะจัดไว้ให้อยู่ในหมวดที่5และเราจะเครดิตด้วยสินค้าต้นงวด เป็นหมวดที่1นะคะซื้อสินค้าเป็นหมวดที่5ค่าขนส่งเข้าเป็นหมวดที่5ขั้นที่1ถ้าปิดก็จะมีครบ3ตัว แต่ถ้าบางกิจการไม่มีบัญชีไหนยกตัวอย่างเช่นกิจการนี้ไม่มีบัญชีค่าขนส่งเข้าไม่มีบัญชีค่าขนส่งเข้านะคะเพราะฉะนั้นการปิดก็จะเหลือเพียงแต่สินค้าต้นงวดกับซื้อสินค้า นะคะถ้ามีครบก็จะมีครบทั้ง3บัญชีนี้แต่ถ้าสมมุติว่ากิจการไหนไม่มีสินค้าเก่าเหลือมาคือไม่มีสินค้าต้นงวดบัญชีสินค้าต้นงวดก็ไม่มีนะคะก็จะด้านเครดิตก็จะเหลือแต่บัญชีซื้อสินค้ากับค่าขนส่งเข้านะคะเราก็สังเกตดูถ้ามีครบก็จะมี3บัญชีนี้เท่านั้นสินค้าต้นงวดซื้อค่าขนส่งเข้า นะคะแล้วเราก็จะจับ3บัญชีนี้บวกกันค่ะจำนวนเงิน3บัญชีนี้ที่อยู่ด้านเครดิตเวลาปิดด้านเครดิตอะค่ะเอามาบวกกันแล้วก็เอาไปใส่ยอดรวมทางด้านเดบิตอันนี้เป็นการปิดบัญชีในขั้นที่1นะคะ ต่อมาค่ะเป็นการปิดบัญชีในขั้นที่2ขั้นที่2เขาบอกว่าสังเกตจากคำพูดนะคะ บันทึกสินค้าปลายงวดเขาใช้คำว่าบันทึกสินค้านะคะ และปิดเห็นไหมคะมีทั้งบันทึกและมีทั้งปิดบันทึกสินค้าปลายงวดและปิดบัญชีส่งคืนส่วนลดรับเข้าบัญชีต้นทุนขายเข้าเหมือนกับขั้นที่1เลยค่ะปิดเข้าต้นทุนขายแต่สังเกตจากเขาอธิบายว่าบันทึกสินค้าปลายงวด เขาใช้คำว่าบันทึกสินค้าเป็นหมวดที่1นะคะถ้าเขาใช้คำว่าบันทึกหมายความว่าเราจะต้องบันทึกเอาไว้ทางด้านเดบิต แต่ถ้าเป็นขั้นที่1เขาใช้คำว่าปิดสินค้าต้นงวดถ้าเขาใช้คำว่าปิดแสดงว่าเราต้องย้ายข้าง สินค้าเป็นหมวดที่1สินค้าต้นงวดกับปลายงวดเป็นหมวดที่1เหมือนกันสินค้าต้นงวดเป็นหมวดที่1ในขั้นแรกเขาใช้คำว่าปิดสินค้าต้นงวดเราต้องเอาไว้ด้านเครดิต แต่ในขั้นที่2เขาใช้คำว่าบันทึกถ้าบันทึกหมายความว่าสินค้าต้นงวดจะต้องอยู่ทางด้านเดบิตและปิดบัญชีส่งคืนกับส่วนลดรับเข้าบัญชีต้นทุนขายเพราะฉะนั้นในขั้นที่2เวลาปิดบัญชีเราจะใช้คำว่าเราจะใช้ชื่อบัญชีว่าเดบิตสินค้าปลายงวดหมวดที่1นะคะ ส่งคืนหมวดที่5ส่วนลดรับหมวดที่1เดี๋ยวตอนทำแบบฝึกหัดต้องใส่ลำดับที่ให้ครูด้วยนะคะปิดเข้าสินค้าต้นงวดหมายความว่าในขั้นที่2จะมีอยู่3บัญชี บันทึก1บัญชีคือบันทึกสินค้าปลายงวดปิด2บัญชีคือส่งคืนกับส่วนลดรับถ้ามีครบก็จะมีครบ3บัญชีนี้แต่ถ้ามีไม่ครบเราจะเขียนเฉพาะตัวที่มีก็ได้หรือใครกลัวลืม เขียนให้ครบก็ได้แต่บัญชีไหนไม่มีเราใส่เลข0เอาไว้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็เครดิตสินค้าต้นงวดหมวดที่5ใช้สินค้าโทษทีนะคะเราจะเครดิตด้วยต้นทุนขายในหมวดที่5ต้นทุนขายเป็นชื่อเดียวกับขั้นที่1เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องรันเลขที่ให้เป็นเลขที่เดียวกัน นะคะต้นทุนขายมาจากไหนมาจากด้านเดบิต3บัญชีค่ะ3บัญชีนี้จับบวกกันและเอายอดรวมมาใส่ทางด้านเครดิต อันนี้คือการปิดในขั้นที่2ต่อมาขั้นที่3ค่ะ ขั้นที่3จะคุ้นๆเหมือนกับที่เราเคยปิดของกิจการให้บริการมาแล้วขั้นที่3คือการปิดบัญชีหมวดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน นะคะขั้นที่ 3 คือการปิดบัญชีหมวดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน รายได้หมวดที่ 4 หมวดที่ 4 อยู่ด้านเครดิตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปิดเราจึงต้องย้ายมาอยู่ทางด้านเดบิต สังเกตชื่อบัญชีเนื่องจากตอนนี้เรากำลังเรียน บัญชีการทำบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้า เพราะฉะนั้นรายได้หลักของกิจการเราก็จะต้องมาจากการขายสินค้า ก็จะมีบัญชีขายสินค้าเป็นหมวดที่ 4 คือรายได้หลัก ส่วนรายได้อื่นๆ รายได้อื่นๆ หมายความว่า เป็นรายได้ที่เข้ามาในร้านเรา แต่ไม่ใช่รายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าหลักของเรานะคะครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ากิจการเรานะคะ ขายสินค้าแต่สินค้าที่เราซื้อมาขายอะค่ะมีการ packing มา ในกล่องขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นกล่องขนาดใหญ่ตัวพอเราเอาสินค้าออก กล่องยังอยู่ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องทิ้ง เพราะกล่องสามารถขายได้ เราก็รวมไว้ สมมุติเรารวมไว้แล้ว 1 เดือนขายได้ 1 ครั้ง 1 เดือนขาย สมมุติว่าขายได้มีรายได้จากการขาย กล่องกระดาษ 1,000 บาท แสดงว่ารายได้จากการขายกล่องกระดาษตรงนี้ค่ะ ก็คือรายได้อื่นๆ เราก็จะใช้คำว่ารายได้เบ็ดเตล็ดไป หรือว่ารายได้ จากการขายกล่องกระดาษอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นหมวดที่ 4 เหมือนกัน แต่ถ้ากิจการเราไม่มีรายได้อื่นๆ มีรายได้จากการขายสินค้าเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เดบิตตัวเดียวคือขายสินค้า อันนี้ครู ลงไว้ในกรณีที่มันมีรายได้นอกเหนือจากการขายด้วย ปิดเข้าบัญชีกำไรขาดทุนก็เครดิตด้วยกำไรขาดทุน ซึ่งเป็นหมวดที่ 3 นะคะ อันนี้คือขั้นที่ 3 นะคะ ต่อมาขั้นที่ 4 ค่ะ ขั้นที่ 4 เขาบอกว่า เราจะปิดบัญชีต้นทุนขาย แล้วก็รับคืน แล้วก็ส่วนลดจ่าย แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ คำว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ หมายความว่า ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในกิจการของเราที่เป็นหมวดที่ 5 ค่ะ มีกี่บัญชีก็ปิดให้หมด แล้วปิดเข้าบัญชีกำไรขาดทุน วิธีการปิดนะคะ เดบิตกำไรขาดทุนค่ะ เดบิตกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตด้วยต้นทุนขาย ต้นทุนขายตัวนี้นะคะ ต้นทุนขายตัวนี้ครูวงเล็บว่ามาจากขั้นที่ 1 ลบกับขั้นที่ 2 จำได้ไหมคะ ขั้นที่ 1 จะมีบัญชีต้นทุนขายที่อยู่ทางด้าน ไหนคะ อยู่ทางด้านเครดิต และขั้นที่ 2 จะมีบัญชีต้นทุนขายที่อยู่ทางด้านเดบิต สังเกตชื่อค่ะ ต้นทุนขายเขาอยู่คนละด้านกัน แต่ชื่อเหมือนกัน หลักบัญชีถ้าอยู่คนละด้านต้องจับมาลบกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาต้นทุนขายขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 มาลบกัน แล้วออกมาเป็นยอดในขั้นที่ 4 นะคะ รับคืนมีไหม มีก็ลง ไม่มีก็ไม่ต้อง ส่วนลดจ่ายมีไหม มีก็ลง ไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่ได้เขียนคำว่าทั้งหมดนะคะ ที่เขียนแบบนี้หมายความว่า ถ้ากิจการเรามีค่าใช้จ่ายกี่บัญชี เราจะต้องเขียนรันลงมาให้หมด อย่างเช่น มีบัญชีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะเงินเดือน ค่าเช่าอาคารอย่างเงี้ยค่ะมีก็เขียนรันลงมาให้หมด เสร็จแล้วเราจับด้านเครดิตทั้งหมดมาบวกกัน และเอายอดรวมไปใส่ทางด้านเดบิต อันนี้คือขั้นที่ 4 ต่อมาในขั้นที่ 5 ขั้นที่ 5 นะคะ จะเป็นการปิดบัญชีกำไรขาดทุน ปิดเข้าทุน อันนี้เหมือนกับในกิจการให้บริการเลย จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีแรกรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย แสดงว่ากิจการเราเกิดผลอะไรคะ เกิดผลกำไร กำไรมีผลทำให้ทุนเพิ่ม แล้วเวลาทุนเพิ่มต้องเพิ่มทางด้านเครดิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลกำไร ต้องเอาบัญชีทุนไว้ด้านเครดิตเพราะทุนเพิ่ม เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีก็จะเดบิตกำไรขาดทุนและเครดิตด้วยบัญชีทุน เพราะทุนเพิ่ม ตัวเลขมาจากไหน ตัวเลขก็เอามาจากบัญชีกำไรขาดทุนละค่ะ เอาขั้นที่ 3 ลบกับขั้นที่ 4 ถ้าเป็นผลกำไรขั้นที่ 3 จะมากกว่าขั้นที่ 4 เอาตัวมากตั้ง อีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีที่รายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย ถ้ารายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่าย แสดงว่ากิจการเราเกิดผลขาดทุน ถ้าเกิดผลขาดทุนแสดงว่ามีผลทำให้ทุนนั้นลดลง ทุนเพิ่มเพิ่มเครดิต เวลาลดก็ลดด้านเดบิต แล้วก็เดบิตด้วยทุน แล้วก็เครดิตด้วยกำไรขาดทุน สังเกตว่าการบันทึกบัญชีเขาจะทำไมกันคะ สลับกัน ใช่ ถ้าเป็นผลกำไรทุนเพิ่มทุนอยู่เครดิต ถ้าเป็นผลขาดทุนทุนลดทุนอยู่ด้านเดบิต แล้วถ้าเป็นผลขาดทุนจะขาดทุนคิดมาจากไหน ก็เอาบัญชีกำไรขาดทุนขั้นที่ 4 แล้วลบด้วยขั้นที่ 3 เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็นกำไรค่ะขั้นที่ 3 ตัวเลขจะมากกว่า ถ้าเป็นขาดทุนขั้นที่ 4 ตัวเลขจะมากกว่านะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดหรือเวลาทำข้อสอบเราก็ดูว่าในเดือนนี้ที่ร้านนะคะ ที่เรากำลังจะปิดบัญชีเนี่ยค่ะเขาเกิดผลกำไรหรือว่าขาดทุน ในขั้นนี้ก็จะเกิดขึ้นได้เพียงแค่เคสเดียวนะคะ ไม่เกิดผลกำไรก็เกิดผลขาดทุน ต่อมาขั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นที่ 6 มีหรือไม่มีให้สังเกตจากบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวเป็นหมวดที่ 3 นะคะ เราจะปิดเข้าบัญชีทุน ถอนใช้ส่วนตัวหมายความว่าไม่ได้เอาไปทำธุรกิจ จึงมีผลทำให้ทุนของกิจการลด ทุนลดลดด้านไหนคะ ทุนลดลดด้านเดบิต เพราะฉะนั้นเดบิตด้วยทุนแล้วเครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวมีอีกชื่อหนึ่งคือเงินถอน เราก็ดูตามโจทย์นะคะว่าเขาใช้ชื่อไหนเราก็ใช้ชื่อนั้น เพราะว่าเขามีอยู่2ชื่อ ถอนใช้ส่วนตัวยอดมาจากไหน ก็ไปเอายอดมาจากบัญชีในโจทย์นะคะ ถอนใช้ส่วนตัวว่าเดือนนี้กิจการเราหรืองวดบัญชีนี้กิจการเรามียอดถอนใช้ส่วนตัวเท่าไหร่ ถ้าก็บอก 5,000 ก็ลง 5,000 ค่ะ ถ้าก็บอก 2,000 ก็ลง 2,000 เนี่ยนะคะ ครบแล้ว 6 ขั้นตอน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการปิดบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้า ถ้าครบขั้นตอนมี 6 ขั้น แต่ถ้าข้อนั้นไม่มีบัญชีถอนใช้ส่วนตัวก็จะเหลือเพียงแค่ 5 ขั้น แต่ขั้นที่ 5 สังเกตดีๆนะคะ มี 2 กรณีไม่กำไรก็ขาดทุนจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่ครั้งเดียว อันนี้คือขั้นตอนของการปิดบัญชีนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างกันที่อยู่ในหน้า 25 นะคะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของร้านเจริญยิ่งนะคะ โจทย์ให้ชื่อบัญชีมา ให้จำนวนเงินมานะคะ แล้วเขาก็มีคำสั่งว่าให้เราปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป ซึ่งในคลิปแรกการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปก็จะมีทั้งหมด 6 ขั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ปิดตามนั้นนะคะ ทีนี้ เราต้องให้เลขที่บัญชีก่อนนะคะ ให้เลขที่บัญชีก่อน เริ่มให้เลขที่บัญชีนะคะ เงินสดหมวดที่ 1 ลำดับที่ 1 ก็เป็น 101 นะคะ ธนาคาร 102 ลูกหนี้ 103 นะคะ สินค้าต้นงวดเป็น 104 วัสดุสำนักงานเป็น 105 ค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้านะคะเป็น 106 ที่ดิน 107 อาคาร 108 ค่าเสื่อมราคาสะสมอาคารก็หมวด 1 นะคะ 109 เครื่องใช้สำนักงานเป็น 110 คือหมวดที่ 1 ลำดับที่ 10 นะคะ เจ้าหนี้เป็นหนี้สินค่ะ 201 ทุนเป็นหมวดที่ 3 เป็น 301 ถอนใช้อยู่หมวดเดียวกับทุนนะคะเป็น 302 ขายเป็นรายได้ของกิจการ รายได้ก็ต้องเป็นหมวดที่ 4 นะคะ รับคืนเกิดขึ้นมาจากการที่เราขายสินค้าให้เขา แล้วเราส่งสินค้าชำรุดผิดแบบไป เราก็ต้องรับคืนของกลับเข้ามา ก็เป็น 402 ส่วนลดจ่ายหมายถึงเราลดให้เขา เราลดให้ลูกค้า เนื่องจากเราขายของให้เขาไปนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนลดจ่ายเป็นหมวด 4 นะคะ ซื้อเป็นการซื้อของมาขายเป็นหมวดที่ 5 เป็น 501 ส่วนลดรับหมายความว่าเขาลดให้เราเนื่องจากเราไปซื้อสินค้าจากเขา เพราะฉะนั้น 5 ซื้ออยู่หมวดที่ 5 ส่วนลดรับก็จะอยู่ในหมวดที่ 5 เป็น 502 ค่าขนส่งเข้านะคะเป็น 503 ส่งคืนเราส่งคืนไปเนื่องจากเราซื้อของแล้วส่งของให้เราผิดสีผิดแบบนะคะ ส่งคืนก็เป็น 504 เงินเดือนก็เป็น 505 นะคะ สินค้าปลายงวดนะคะ สินค้าปลายงวดตรงนี้จะเลขที่เดียวกับสินค้าต้นงวด ต้นงวด 104 ปลายงวดก็ 104 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูการปิดบัญชีด้วยกันทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ เป็นการปิดบัญชี 3 บัญชีด้วยกัน มีสินค้าต้นงวด ซื้อ ค่าขนส่งเข้า เข้าบัญชีต้นทุนขายนะคะ เวลาปิดก็เราก็เดบิตด้วยต้นทุนขาย ต้นทุนขายเป็นหมวดที่ 5 นะคะ กลับไปดูที่โจทย์นะคะ ไปดูตรงหมวด 5 ว่ามีชื่อนี้ไหม ถ้ามีใช้เลขเดิม ถ้าไม่มีรันต่อ อย่างโจทย์ข้อนี้ไม่มีค่ะ เราก็รันต่อ ของเดิมถุง 505 เราก็รันต่อเป็น 506 ตัวเลขไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปิด 3 บัญชี ซึ่งข้อนี้ ในขั้นที่ 1 ที่ปิด 3 บัญชีอะค่ะ ข้อนี้มีครบหมดเลย เราก็ไล่ปิดเลยค่ะ สินค้าต้นงวด 104 ใส่ยอดนะคะ ซื้อ 501 ใส่ยอด ค่าขนส่งเข้า 503 ก็ใส่ยอด เขียนสลับบรรทัดกันได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้องมีให้ครบ เสร็จแล้วจับด้านเครดิตมาบวกกัน แล้วเอายอดรวมไปใส่ทางด้านเดบิตนะคะ แล้วอธิบายรายการ ปิด บัญชีสินค้าต้นงวด ซื้อ ค่าขนส่งเข้า เข้าบัญชีต้นทุนขาย นะคะ อันนี้ขั้นที่ 1 ต่อมาในขั้นที่2นะคะ ในขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 เป็นการบันทึกสินค้าปลายงวด แล้วก็ปิดส่งคืนกับส่วนลดลับเข้าบัญชีต้นทุนขาย วิธีการปิดเราก็จะเดบิตนะคะ สินค้าปลายงวด สินค้าปลายงวดเป็นหมวดเดียวกับสินค้าต้นงวด คำว่าหมวดเดียวคือเลขที่บัญชีหมวดเดียวกันนะคะ 104 แต่ยอดเงินดูดีๆนะคะ ต้นงวดกับปลายงวดนะคะ แล้วก็ปิดบัญชีส่งคืนกับส่วนลดลับ มีไหม มีก็ลง ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง ข้อนี้มีครบนะคะ แล้วเราก็จะปิดเข้าบัญชีต้นทุนขาย แล้วก็เครดิตต้นทุนขาย ใช้เลขที่เดียวกับในขั้นที่1นะคะ เราก็จับด้านเดบิต 3 บัญชีบวกกัน นะคะ เราก็ใส่ทางด้านเครดิต อธิบายรายการ บันทึกสินค้าปลายงวด และปิดบัญชีส่งคืนส่วนลดลับเข้าบัญชีต้นทุนขาย อันนี้คือขั้นที่2 เวลาปิดต้องปิดตามลำดับขั้นนะคะ ต่อมาในขั้นที่3ค่ะ ขั้นที่3คือการปิดบัญชีหมวดรายได้ รายได้คือหมวดที่4 เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตรงหมวดที่4 หมวดที่4จะมีขายสินค้า รายได้หลักของเราขายสินค้านะคะ ขายสินค้าก็เดบิตด้วยขายสินค้า 401 นะคะ ใส่ยอดขายลงไป ทีนี้หมวด 4 นอกจากจะมีขายแล้วยังมีรับคืนกับส่วนลดจ่าย ซึ่งรับคืนกับหมวดส่วนลดจ่ายเป็นหมวด 4 ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้ปิดในขั้นนี้ เดี๋ยวเราจะไปปิดในขั้นต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่ามีรายได้อื่นๆไหม รายได้อื่นคือรายได้ที่นอกเหนือจากการขาย รายได้อื่นๆ รายได้เบ็ดเตล็ดมีไหม มีก็ลง ไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้ข้อนี้ไม่มี ถ้าไม่มีก็หมายความว่ากิจการมีรายได้หลักจากการขายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็เครดิตกำไรขาดทุน กำไรขาดทุนเป็นหมวดที่3 ไปดูหมวด3ค่ะ หมวด3เดิมมีอยู่2บัญชี 301 คือทุน 302 คือถอนใช้ส่วนตัว ชื่อบัญชีนี้ไม่มีเลย ไม่มีไม่เป็นไรค่ะ รันต่อเป็น 303 เนื่องจากรายได้มีบัญชีเดียวไม่ต้องเอาไปบวกกับบัญชีไหนนะคะ เราก็ลงยอด 84,000 ได้เลย แล้วเราก็อธิบายรายการว่าปิดบัญชีหมวดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุน ต่อมาในขั้นที่ 4 ค่ะ ในขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4 เราจะปิดหลายตัวหน่อย คือเราจะปิดต้นทุนขาย รับคืน ส่วนลดจ่าย แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้าบัญชีกำไรขาดทุน วิธีการปิดก็เดบิตกำไรขาดทุน 303 ตัวเลขไว้ก่อนนะคะ แล้วมาเครดิตด้วยต้นทุนขายค่ะ ต้นทุนขายก็เลข 506 ทีนี้ต้นทุนขายตัวเลขที่เอาจะมาปิดในขั้นที่ 4 นี้นะคะ มาจากต้นทุนที่เราเคยบันทึกเอาไว้แล้ว ซึ่งที่เราเคยบันทึกไว้ครูย้อนข้อมูลให้ดูนะคะ เราเคยบันทึกไว้ในขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 เห็นไหมคะ ขั้นที่ 1 ต้นทุนขายอยู่ด้านเดบิต 57,320 ด้านเครดิต 11,500 ชื่อบัญชีเดียวกันเห็นไหม เลขที่ก็ยังเลขที่เดียวกันเลย ชื่อบัญชีเดียวกันอยู่คนละด้านกันต้องจับมาลบกัน ใช่ หมายความว่าเราจะต้องเอาต้นทุนขายจากขั้นที่ 1 กับต้นทุนขายขั้นที่ 2 มาลบกันแล้วเอาไปใส่ในขั้นที่ 4ครูย้อนไปขั้นที่ 4 นะคะ ก็มาจากต้นทุนขายขั้นที่ 1 ลบกับต้นทุนขายขั้นที่ 2 ออกยอด นะคะ รับคืนมีลงค่ะ ลงไป ส่วนลดจ่ายมีก็ลงไปค่ะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าใช้จ่ายเป็นหมวดที่ 5 ใช่ไหมคะ เราก็ไปดูหมวดที่ 5 หมวดที่ 5 ตัวแรกคือ 501 คือบัญชีซื้อสินค้า คุณใช่ไหมคะ บัญชี 1 บัญชีจะสามารถปิดได้เพียงแค่ครั้งเดียว ซื้อหมวด 5 ก็จริง แต่เคยปิดแล้วในขั้นที่ 1 ไม่เอามาปิดอีก ผ่านไปนะคะ ส่วนลดรับ เคยปิดแล้วอยู่ในขั้นที่ 2 ก็ข้ามไป ค่าขนส่งเข้า เคยปิดแล้วในขั้นที่ 1 ผ่าน ส่งคืนเคยปิดแล้วในขั้นที่ 2 ผ่าน เงินเดือนยังไม่เคยปิดเอามาปิดค่ะเงินเดือน 505 ใส่ยอดลงไป มีแค่นี้ แต่ถ้าสมมุติมีอีก ค่าน้ำ 506 ค่าไฟ 507 ค่าเช่าอาคาร 508 ก็ต้องเขียนรันกันลงมา แต่ในข้อนี้มีแค่นี้นะคะ พอเขียนครบเสร็จแล้วก็จับด้านเครดิตทั้งหมดมาบวกกัน แล้วเอายอดรวมไปใส่ทางด้านเดบิต และอธิบายรายการค่ะ ปิดต้นทุนขาย รับคืน ส่วนลดจ่าย และค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้าบัญชีกำไรขาดทุน อันนี้คือขั้นที่ 4 ต่อมาขั้นที่ 5 ค่ะ ขั้นที่ 5 ชื่อขั้นวิธีการปิดก็คือ เราจะปิดกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน ซึ่งเกิดได้ 2 กรณี 1 เกิดผลกำไร 2 เกิดผลขาดทุน ทีนี้เราจะดูว่ากำไรหรือขาดทุน เราก็ต้องเอาขั้นที่ 3 กับขั้นที่ 4 มาเป็นตัวเปรียบเทียบ เพราะว่าขั้นที่ 3 เป็นการปิดบัญชีหมวดรายได้ เห็นไหมคะ บัญชีกำไรขาดทุน 84,000 หมายความว่ายอดรวมของรายได้คือ 84,000 ขั้นที่ 4 เป็นการปิดหมวดที่ 5 นะคะ กับหมวดที่ 4 อยู่ 2 ตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหมวดที่ 5 ก็คือขั้นที่ 4 หมายความว่าที่กิจการมีค่าใช้จ่ายรวมอยู่ 2,700 รายได้มี 80,000 กว่า ค่าใช้จ่ายมี 50,000 กว่าบาท แสดงว่าเกิดผลกำไร ข้อนี้คือกำไร กำไรทำให้ทุนเพิ่ม ทุนเพิ่มเพิ่มด้านเครดิต เพราะฉะนั้นเวลาบันทึกบัญชีในขั้นที่ 5 ต้องเอาบัญชีทุนไว้ด้านเครดิตนะคะ แล้วด้านเดบิตเราก็ใส่ชื่อบัญชีว่ากำไรขาดทุน ใช้เลข 303 นะคะ ส่วนทุนก็เป็น 301 ในกรณีที่เป็นกำไร แต่ถ้าเป็นขาดทุน ขาดทุนทุนลดค่ะ เอาบัญชีทุนไปไว้ด้านเดบิต เอากำไรขาดทุนไปไว้ด้านเครดิต การบันทึกบัญชีจะสลับกัน ทีนี้มาดูตัวเลขกำไรกี่บาท กำไรกี่บาทก็คือ ก็เอารายได้ลบกับค่าใช้จ่ายค่ะ รายได้ขั้นที่ 3 ค่ะ ค่าใช้จ่ายขั้นที่ 4 ตัวไหนมากก็ตัวนั้นตั้ง กำไรรายได้มากก็เอารายได้ตั้งแล้วลบค่าใช้จ่าย สรุปว่าเดือนนี้มีกำไร 24,300 แล้วถ้าเป็นขาดทุน ค่าใช้จ่ายเยอะก็เอาขั้นที่ 4 ตั้ง แล้วก็ลบด้วยขั้นที่ 3 สรุปว่าข้อนี้เป็นกำไรนะคะ ขั้นที่ 5 จะเกิดขึ้นได้เคสเดียวเท่านั้น ขั้นสุดท้ายมีหรือไม่มีคือขั้นที่ 6 ดูจากบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวข้อนี้มีค่ะ มียอดอยู่ 25,000 เพราะฉะนั้นต้องปิด ถอนใช้ส่วนตัวคือไม่ได้ไปทำธุรกิจ มีผลทำให้ทุนนั้นลด ทุนลดลดด้าน เดบิตนะคะ เดบิตด้วยทุน แล้วก็เครดิตด้วยบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ ทุน 301 ถอนใช้ส่วนตัวเป็น 302 ลงยอด 2,500 อธิบายรายการค่ะ ถอนใช้ส่วนตัวเท่าไหร่ทุนก็ลดเท่านั้น ขั้นนี้ไม่มีการคำนวณเลยนะคะ ดูเช็คจากยอดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว แล้วก็อธิบายรายการ ปิดถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุนนะคะ การปิดบัญชีครบ 6 ขั้น นิดนึงค่ะ สังเกตว่าวันที่ครูใส่วันที่แค่ครั้งเดียว เพราะว่า 6 ขั้นเราจะปิดบัญชีในวันเดียว ข้อนี้ซึ่งเขาให้ปิดบัญชีในวันที่ 31 ธันวา เพราะฉะนั้นวันที่ก็ลงเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็รันลงมาเลยปิด 6 ขั้นตอนนะคะ การปิดบัญชีก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่ 27 นะคะ ร้านฉัตรแก้วนะคะ เดี๋ยวเราลองทำแบบฝึกหัดแล้วเดี๋ยวครูจะมาเฉลย เพราะฉะนั้นในคลิปที่ 2 ครูก็ขอจบเนื้อหาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ